ในการถ่ายภาพ Portrait ที่จะสร้างอารมณ์สร้างความรู้สึกให้ ภาพ มีความสวยงาม มีความรู้สึกที่ดีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการถ่ายภาพ Portrait Outdoor ลักษณะของการถ่ายภาพ Portrait Outdoor ก็คือการ เลือก นางแบบ เลือกสถานที่ให้เหมาะสมแล้วไปถ่ายกันข้างนอก เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ที่สำคัญมากที่สุดก็คือ การถ่ายภาพ Portrait แบบนี้ สถานที่ location ที่เป็น outdoor จะบอกเรื่องราว บอกอารมณ์บอกความรู้สึก ให้เหมาะสมกับนางแบบ เพราะฉะนั้น ลักษณะการถ่ายภาพ แบบนี้ ก็จะทำให้เล่าเรื่องราวได้ดี เข้ากับอารมณ์ความรู้สึกของภาพ ภาพจะสวยหรือไม่สวย จะได้ดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับเรา ช่างภาพจะพิจารณาเลือกอารมณ์เลือกความรู้สึกเลือกเรื่องราวให้เหมาะสมกันกับ แบบ เพราะฉะนั้นในการถ่ายภาพ outdoor ควรจะ วาง เนื้อหาวางอารมณ์ วางความรู้สึก ในภาพให้เหมาะสมให้กลมกลืนกันทั้งหมดตั้งแต่ เรื่องของ location ว่า location เป็นแบบใด ให้อารมณ์ความรู้สึกอย่างไร นะครับอย่างเช่น ท่าเรือ ในการถ่ายภาพ นางแบบ ที่ไปอยู่ท่าเรือ เราก็ต้องเซตอารมณ์ให้นางแบบมีอารมณ์ร่วม มีอารมณ์ที่ เข้ากับบรรยากาศของท่าเรือ ซึ่งจะเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่มีอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าให้สัมพันธ์กัน ความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็จะทำให้ ภาพ มีความน่าดู มีความ สดใส ตาม ลักษณะของผู้หญิงที่เข้าไปทำงานเข้าไป สามารถลุยงาน ได้ในท่าเรือ แบบนี้ หรือในบางครั้ง เราต้องการให้นางแบบ ดูหวานหวานดู soft สวยๆเราก็ต้องเลือก location ที่เป็น ทุ่งนา ที่เป็น background ที่หวานหวานสวยๆ อย่างผู้หญิง ให้ผู้หญิงยืนอยู่กลางทุ่ง มันก็จะให้ความรู้สึกสดใส ให้ความรู้สึก ร่าเริงไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ ซึ่งจะมี หลายๆแบบหลายๆ location ที่เราสามารถเลือกเอามาให้เหมาะสมกับนางแบบ และ อารมณ์ของภาพได้ เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพ outdoor การถ่ายภาพนอกสถานที่เรื่องที่สำคัญอันดับแรกก็คือการเลือก location ให้เหมาะสม ให้เข้ากับอารมณ์ของนางแบบ แต่ การถ่ายภาพ outdoor มีความยุ่งยาก ที่ เราจะต้องเตรียมเราจะต้องหา อะไรต่างๆไป เพื่อความพร้อมของการถ่ายภาพหลายๆอย่าง เรื่องที่สำคัญมากที่สุดก็คือในเรื่องของแสงที่จะเข้ามาช่วย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตรียม อุปกรณ์ อะไรต่างๆที่จะนำมาใช้ช่วยให้แสง สามารถถ่ายภาพได้ ดี ถ้าหากว่า ไม่ได้มีเรื่องนี้เตรียมไปก่อน ก็จะมีปัญหาเพราะว่าการถ่ายภาพ outdoor เรื่องแสงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับ เราไม่สามารถเจีย control ได้ จะเสียเวลาในการคอยจังหวะจะเสียเวลาในการ control แสงให้ได้ตามอารมณ์ตามความรู้สึกที่ต้องการ เพราะฉะนั้นความยุ่งยาก ตรงนี้ถ้าหากเราได้เตรียม เครื่องไม้เครื่องมือที่ ไปแก้ปัญหาเรื่องแสงได้ จะดีมาก อย่างยกตัวอย่างเช่น พวก reflect พวกไฟ แฟลช สลาฟแฟลชที่จะแก้แสง อะไรต่างๆพวกนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเครื่องแต่งกาย แล้วก็ ช่างแต่งหน้าที่จะ นำไป แต่ง นำไปใช้ให้เหมาะสมกับอารมณ์ของภาพ ถ้าหากว่าเป็นการถ่ายภาพเหมือนที่ยกตัวอย่างมาการถ่ายภาพท่าเรือ การถ่ายภาพ ที่เป็น ชุมชนการถ่ายภาพที่ เป็น แบบอย่างนี้ นางแบบจะต้องมี การ แต่งกายที่เหมาะสมกับ location แต่งหน้าเหมาะสมกันกับ location ต่างๆเหล่านี้ ซึ่ง เครื่องแต่งกายเหล่านี้มันจะต้องดูทะมัดทะแมงหน้าก็จะต้องดู เข้มนิดหน่อยเพื่อที่จะให้เข้ากับบรรยากาศ ต่างๆเหล่านี้ ส่วนเรื่องอื่นๆก็จะมีพวก prop พวกอะไรต่างๆที่เข้าไป ใช้อย่างยกตัวอย่างเช่นล่ม หรือ หมวกหรืออะไรต่างๆที่เป็นอุปกรณ์ที่นำไปประกอบที่ให้เข้ากับ ฉากให้เข้ากับบรรยากาศ ให้เข้ากับเรื่องราวที่ เราจะใช้ถ่าย ภาพที่ได้มันก็จะเป็นภาพที่ สวยเป็นภาพที่ เหมาะกับอารมณ์กับความรู้สึกแล้วก็สามารถบอกเรื่องราวต่างๆได้อย่างดี นะครับ ขอให้พยายาม คิดพยายาม ทำ โดยเฉพาะ ในเรื่องของ แสงในเรื่องของการเลือก location ในเรื่องของการเลือก prop ในเรื่องของการแต่งหน้าในเรื่องของการแต่งกายให้เหมาะสมกันกับ การถ่ายภาพ outdoor นะครับ